Wash คือการล้างนะล้างสีบางอันนี้มันไม่ใช่ล้างปกตินะมันเป็นล้าง โกกทับซ้อนมันจะมีคนที่อ่ะขอคุณผู้หญิงตัวที่สองนะที่มองโกเนี่ยผมบอกไม่ใช่คนนี้ข้างหน้านี่ไม่ใช่ข้างหน้าอีกเนี่ยเดี๋ยวที่มองโกเนี่ยคุณละค่ะคุณหนาหน้าออกมา เอามาเลยค่ะมายืนให้หน่อยแป๊บนึงอ่ะนักเรียนดูนะสังเกตนะจ้องมองนะเชิญตรงนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรขอคนถือไมค์ขอคนถือไมค์ขอบคุณค่ะ อ่านักเรียนดูนะข้างบนเนี่ยเป็นผมหงอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดาวดำกับขาวได้กันนะและข้างล่างเนี่ย เป็นผมเข้มทับซ้อนเวลาจะล้างข้างล่างเนี่ยนะใช้ไฮโดรเจน บวกกับผงกัด นะผสมด้วยแชมพูแล้วก็ขยี้ ไฮโดรเจน ผงกัด น้ำแชมพูอย่างละหนึ่งส่วนขยี้ตรงปลายหลังจากนั้นพอล้างเสร็จปั๊บสีผมเสมอกันค่อยโกก อันนี้คือกรณีผมหงอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดผมหงอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีอื่นต้องคิดใหม่ โอเคนะเข้าใจนะเราพูดถึงผมหงอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และติดผมเข้ม เวลาจะล้างผมเข้มใช้ไฮโดรเจนหนึ่งซอง แชมพูหนึ่งส่วนเท่าเท่าไฮโดรเจนผงกัดหนึ่งส่วนนะแล้วก็น้ำหนึ่งส่วนขยี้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 ในที่สุดตรงปลายเนี่ยก็จะออก พอออกเสร็จปั๊บล้างเฉพาะตรงที่ออกนะไม่ต้องตอแหลเสือกล้างเข้าไปข้างในนะล้างเฉพาะตรงที่เข้มพอเข้มเสร็จปั๊บเราก็ทำไมดูว่ามันเสมอไหมพอเสมอเสร็จปั๊บก็ทำไม cover ก็คือปกคลุมด้วยสีอะไรก็ช่างที่เขาจะเอานะอย่างอื่นก็ไม่สอนนะวันนี้สอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะแล้วก็เวลาเราจะทำ examination test ก็คือหนึ่งขอผมเข้ามาหนึ่งปอย กระจุกหนึ่งแค่นี้แล้วก็ ตัดมาแล้วก็เอายางเส้นเล็กๆพันไว้ หยิบผมเส้นนี้ออกมาปั๊บ ตรวจสอบความยาวของผมมีผมบริสุทธิ์อยู่เขาเรียก virgin hair ไม่โดนอะไรนอกนั้นก็จะโดนดัดไอ้โดนโกกหนึ่งส่วนโดนโกกสองส่วนแล้วก็โดนโกกสามส่วนเมื่อสามเดือนที่แล้วก็ทับตรงนี้เป็นสามเท่าเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ทับตรงนี้สองเท่าแล้วเมื่อเดือนที่แล้วก็ทับตรงนี้หนึ่งเท่าตรงปลายเนี่ยมันจะยากที่สุดแล้วมันจะกระด้างแล้วมันจะไม่ออกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาผงกัดเนี่ยลองฟอกมันก่อน แล้วก็ให้ลูกค้ากลับบ้านไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราเราฟอกสำเร็จเราถึงจะรู้ว่าไฮโดรเจนเบอร์อะไรเอามันอยู่แล้วปลายทำปลายก่อนพอฟอกปลายเสร็จก็ขยับเข้าไปข้างในแล้วก็ขยับเข้าไปเพราะมันคือผมโกกทับซ้อน ฟังนะ ของมันไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ตอแหลเรียนสามเดือนแล้วมาเปิดร้านนะคนที่สามเดือนแล้วไปเปิดร้านนั่นคือซ่อง ไม่ใช่ทำผมนะให้จำไว้นะว่าทำผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นให้ทำแบบนี้ถ้าลูกค้ารีบเขาอยากกลับบ้านเรื่องของมึงให้เขาไปทำที่อื่นพอเจ๊งปั๊บเราก็ทำวันหนึ่งเรามีแขกแค่คนเดียวขอบคุณ ขอบคุณครับ อ้าวเชิญครับวันหนึ่งเรามีแขกแค่คนเดียวเดือนหนึ่งเรามีแขกสามสิบคนสองเดือนเรามีแขกหกสิบคนแล้วต่อไปหกเจ็ดเดือนเราต้องเอาตีนขึ้นมาทำด้วยเขาทำไม่ทัน โอเคนะ เรา มี connect กับแขกคือหมายความว่า connect คือหมายถึง เครือข่ายอ่ะเขาเรียกอะไรใยแมงมุมอ่ะพอเรามีเครือข่ายกับแขกเสร็จปั๊บแขกอ่ะเขาจะผูกใจเรากับเขาติดกันเมื่อเราจะไปไหนเขาจะตามเรา ยกเว้นเรามีผัวไปอยู่เมืองนอก อ่าอ่าโอเค วันนี้จะสอน marketing นะ marketing plan อ่ะกดอัดเลย แต่ข้อกดอัดสิอยากจะถ่าย อ่ากดอัดนะเอากดอัดเอาโทรศัพท์มาสามสิบวินาทีจะให้กดอัด marketing plan คืออะไร การตลาดที่จะทำให้เราอยู่ได้ในสังคมมีอะไรบ้างอ่าทันเปล่าทันเปล่าใครไม่ทันยกมือทันยังเอาทันเอาให้แน่หนึ่งนาที เท่าไหร่เท่าไหร่บิลของเจ๊เท่าไหร่ เท่าไหร่ แต่สด ผู้ชายก็สดนะ อ้าวทันแล้วนะอาบน้ำ marketing plan เอาละ marketing plan คืออะไรหลังจากที่เรามีร้านแล้วเราต้องทำไงมั่ง หนึ่ง car park ที่จอดรถสองไฟหมุนสามความสะอาดสี่คืออะไรสร้างความประทับใจสิบห้าวินาทีแรกที่เจอลูกค้าห้าคืออะไรน้ำไฟโทรศัพท์หกคืออะไรทำให้ตัวเองแข็งแรงตั้งแต่เมื่อคืนเจ็ดคืออะไรลดแลกแจกแถมแปดคืออะไรความพร้อมในการเครื่องดื่มน้ำเนิ้มเก้าคืออะไรทำบริการให้มีตัวตนฝนตกต้องกางร่มที่ส่งแขกแขกต่างหูใส่ต่างหูมาข้างเดียวเฮ้ยแขกใส่มาข้างเดียวบอกว่าสาไปสามาลอดต่างหูเพชรพ้นหล่นลงไปในรูน้ำเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยคือ marketing plan ทำให้สำเร็จนะแล้วก็ฝากไว้แค่นี้ที่ผมจะไปกรุงเทพเนาะฝากร้านทำผมว่าเราจะต้องเก่งนะถ้าเราเก่งลูกค้าก็จะไม่เสียพอลูกค้าไม่เสียใช่ไหมผมไม่เสียเขาก็จะกลับมาทำผมกับเราไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องทำผมหมดทั้งหัวไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำผมแดงเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดเราดูความต้องการของลูกค้าและเมื่อไหร่ผมลูกค้าเสียแล้วต้องยอมแพ้ อืมเนาะเข้าใจไหมว่าต้องยอมแพ้นะมึงจะไปทำที่ไหนก็เอาไปทำเถอะนะแล้วก็ต้องมีจรรยาบรรณนะอย่ายอมเป็นเมียลูกค้านะยกเว้นนะครับเขาข่มขืนน่ะ นะล่ะลูกน้องเก่านะสระผมนะเนี่ยสระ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 แล้วเราก็มองเห็นเนี่ยว่าลูกน้องมาจูบกับแขกแขกนอนอยู่อย่างนี้นะแล้วลูกน้องมาจูบกับแขกอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็ตอนเย็นเราก็เรียกลูกน้องมาบอกอีเป็ด อีเหี้ยมึงอย่างรู้กูไม่เห็นนะมึงทำอะไรมึงมานั่งลงเลยอีเป็ดก็นั่งแบบ เข้าใจไหมแบบนางท่าเสร็จแล้วก็ถามอีเป็ดมึงบอกกูมาเลยว่าเขาดึงคอมึงลงไปหรือมึงลงไปไปจูบเขาฟังนะ มึงลงไปจูบเขาหรือเขาดึงคอมึงลงไป มันตอบว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ตอบทั้งสองอย่างเลวมันบอกเขาหล่อขนาดนี้ใครจะไปทนได้ ตอนลงใครเป็นคนลงมือฝีมือเด็กเราแต่ไม่ได้มันออกนะสงสารมันเพราะมันตอบเหมือนกระเทยเลยมึงมึงหล่อขนาดนี้ใครจะไปทนได้ <laughs> อากล่าวสวัสดีนะเบอร์โทรศัพท์ที่โกคือศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหก สี่สี่หกเก้าแล้วเราเจอกัน consultant ได้ต่อไปนี้เร็วๆนี้เราจะ เราจะมีรายการวิทยุนู่นนี่นั่นมี salon outdoor แล้วเราจะต้องเป็นครูพี่โกต้องเป็นครูแล้ว
อาจารย์คะเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหก สี่สี่ หกเก้าเบอร์กระเทยก็ต้องหกเก้าสิจ๊ะ
สี่สี่อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหก สี่สี่หกเก้าเดี๋ยวบอกแล้วใครจะถามก็มาถามแค่กระดาษเดี๋ยวจดไว้ให้แล้วก็มีความจริงใจกับลูกค้านะอย่าไปคิดถึงเรื่องเงินขายฝีมือแล้ววันหนึ่งเขาก็จะมาหาเราเองร้านทำผมเจ๊งไปเยอะแยะแล้วก็อย่ารีบไปเป็นเมียไปเป็นอะไรเขาไปเป็นเมียน้อยเมียน้อยปล่อยให้ผู้หญิงผู้ชายมาถึงก็เลยมั่งผู้หญิงไม่รักไม่รักเนี่ยทุกวันที่ฉันไม่โกรธผู้หญิงเนี่ยนะเพราะมันเป็นเงินหมุนนะคือเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยผู้ชายนะวางตังค์ไว้กับผู้หญิงแล้วตอนบ่ายผู้หญิงก็เอาตังค์มาทำกับกระเทยก็จะนะฉันจึงไม่โกรธตอนตอนกลางคืนฉันก็เอาตังค์ไปคืนผู้ชาย อ่าสวัสดีค่ะ